สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุภลักษณ์ วงศ์เขื่อนแก้วค่ะ อยู่เทียบโอนปี 1 นะคะ วันนี้จะมาทำเมนูแกงปีค่ะ วัตถุดิบนะคะ มีดังนี้ค่ะ หัวปี ถั่วพู ชะอม ผักชีใบเลื่อย ผักเผ็ด ใบชะพลู มะระขี้นก พริกขี้หนู กระดูกหมู มะเขือเทศ มะเขือพวง พริกแห้งเม็ดใหญ่ พริกแห้งเม็ดเล็ก ถั่วเน่า หอมแดง หอมขาว ปลาร้า กะปิ วิธีทำนะคะ เราจะนำพริกแห้งเม็ดเล็ก พริกแห้งเม็ดใหญ่ กระเทียม หอมแดง ลงไปโขลกให้ละเอียดนะคะ จากนั้นนะคะ ใส่ถั่วเน่าแผ่นค่ะ โขลกไปเรื่อยๆ นะคะ ใส่ปลาร้ากะปินะคะ โขลกต่อให้เข้ากันนะคะ ให้ละเอียด เมื่อละเอียดแล้วนะคะ จะได้หน้าตาออกมาเป็นประมาณนี้ค่ะ เสร็จแล้วพักทิ้งไว้นะคะ นำหม้อใส่น้ำตั้งไฟ รอให้น้ำเดือดนะคะ จากนั้นนำกระดูกหมูลงไปต้มทิ้งไว้ เมื่อต้มกระดูกหมูได้ที่แล้วนะคะ เราจะนำหัวปลีไปทุบแล้วก็มาหั่นใส่ลงไปนะคะ จากนั้นนะคะ ต้มหัวปลีกับกระดูกหมูทิ้งไว้ เมื่อหัวปลีเริ่มได้ที่แล้วนะคะ เราจะนำพริกที่เราโขลกไว้ลงมาคนให้เข้ากันนะคะ จากนั้นต้มทิ้งไว้ เมื่อต้มได้สักพักนะคะ เราจะใส่ผักลงไปค่ะ เราจะเรียงจากผักที่สุกยากไปหาผักที่สุกได้ง่ายนะคะ จากนั้นคนทุกอย่างให้เข้ากัน ต้มต่ออีกสักพัก เมื่อทุกอย่างเริ่มได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะปรุงรสด้วยผงชูรสค่ะ รสดี แล้วจากนั้นคนทุกอย่างให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ต้มต่อไปอีกสักพักหนึ่ง สามารถปิดไฟและพร้อมเสิร์ฟได้แล้วค่ะ เสร็จแล้วนะคะ แกงปลีของเราก็จะได้หน้าตาออกมาเป็นประมาณนี้ค่ะ พร้อมจัดเสิร์ฟได้แล้วค่ะ